สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารสดใสครับ ทำอะไรที่รัก
ล้างขวดจ้า
<laughs> สวัสดีเช้าวันอังคารสดใสจ้ะวันนี้ก็มา
ล้างขวดให้ใหม่
ชมหลังบ้านแล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์ของเราจ้ะ อากาศดีดีเนาะ มา เก็บสมุนไพรหน่อยจ้า นี่อากาศดีดี วันนี้ก็เป็นวันที่5 ธันวานะจ๊ะ ใครหยุดก็ไปเที่ยวไหนก็ขอให้เที่ยวแบบมีความสุขนะครับ วันนี้ สายอากาศน่าจะร้อนนะ เพราะว่า ตอนเช้าแบบนี้ร้อนเต็มสายร้อนทุกทีเลย วันนี้โรงงานไม่ได้หยุดนะจ๊ะทำงานจ้ะ วันนี้ไม่ได้หยุดงาน ต้นไม้มันคุมมาเลยไม่ค่อยงาม
อืมใช่
ดูใบก่อนๆมาเลย ต้นไม้มันคุม อากาศดีดี อากาศดีดีเสียงนกครับเสียงนกเสียงนกไพเราะมากเลย นี่ไงเสียงนกธรรมชาติระบบนิเวศดีมากเลย ให้ดูระบบนิเวศจ้ะ เสียงนกร้องเสียงนกอะไรร้องเพราะจัง
ฮะ
เสียงนกอะไรมันร้อง นกกังเขนหรือเปล่า ไปจ้ะ ก็ถือว่าอากาศดีนะวันเนี้ย แต่ว่าช่วงสายๆคิดว่ามันน่าจะร้อนอยู่หรอก ก็อันนี้เป็นมุมข้างบ้าน อ๋อ นี่ไง ถ้าเป็นดอกผักบุ้งอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะบานตอนไหนอ่ะ เพราะเช้ามันยังหุบอยู่นะ ดอกสีขาวเต็มเลยผักบุ้ง เก็บตรงนี้หน่อยเนาะ ไม่พอถุง ตรงนี้หน่อยครับ ใบเริ่มแก่แล้วเนี่ย ใบเริ่มแก่แล้ว ไปกินข้าวกันหรือยังจ๊ะ บ๊ายบาย